สวัสดีครับ สวัสดีผู้เรียนทุกท่านนะครับ EP นี้ก็จะเป็น part ที่ 2 ของหน่วยเรียนที่ 1 นะครับ จะเป็นการทดสอบการเขียนโปรแกรม ผ่านตัว Tinkercad นะครับ ก็คือเป็นเว็บสำหรับ ต่อวงจร อิเล็กทรอนิกส์นะครับ แล้วก็การเขียน โปรแกรมนะครับควบคุมอุปกรณ์ LED นะครับให้ทำงาน เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ
เมื่อเราเข้ามาที่หน้าโปรแกรมนะครับ เราก็จะ พบ กับเมนูการใช้งาน ใน ส่วน แรกนะครับก็จะเป็นการเลือกอุปกรณ์นำมา ต่อใช้งานในวงจร ในด้านขวามือจะเป็นเมนู ทางด้านอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดนะครับ เมื่อเราเลือก All ต่อมาจะเป็นการเลือก Basic ก็คือเป็นวงจรพื้นฐานทั่วไป และต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของการเลือกบอร์ด Arduino ในการนำไปประยุกต์ใช้งาน อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในการเลือกใช้ Microbit หรือ Circuit ต่างๆนะครับ ในการเลือกนำมาทดสอบและประยุกต์ใช้งาน ในส่วนของบอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้น ใช้งานกันเลยนะครับ โดยการเลือกบอร์ดสำหรับต่อใช้งาน ในส่วนบอร์ดก็จะมี จุดเชื่อมต่อที่เป็นแหล่งจ่ายไฟขั้วบวกขั้วลบ และก็จุดวางอุปกรณ์ต่างๆ ต่อมานะครับเรามาเลือกบอร์ด ไมโครคอนโทรลเลอร์ ที่เป็นบอร์ด Arduino Uno นะครับ ต่อมานะครับเราเลือกที่อุปกรณ์ ตัวต้านทานนะครับ หรือ Resistor อุปกรณ์ตัวต้านทาน จะมีค่าเริ่มต้นเป็น ค่าความต้านทาน 1 กิโลโอห์ม นะครับ หลังจากนั้นเราก็เลือกที่อุปกรณ์ LED นะครับ ก็คือมีขา anode แล้วก็ขา cathode ก็คือเป็นขาบวกแล้วก็ขาลบ เพื่อที่จะต่อใช้งาน เราก็สามารถเลือกสีนะครับว่าให้ LED นะครับเป็น สีอะไรนะครับ สีแดง สีเหลือง สีเขียวนะครับ ในตัวอย่างนี้นะครับ ผมจะ เลือกทั้งหมดเป็น 3 สีนะครับ มี Red นะครับ Yellow แล้วก็ต่อมาก็จะเป็น Green นะครับ หลังจากนั้นนะครับเรา นำ มาต่อในวงจร โดยที่เราสามารถเลือกฟังก์ชันที่เป็น การจำลองใช้งานสายไฟนะครับเป็นสายสีดำ ซึ่งสายสีดำนี้นะครับก็จะ มาต่อที่ ขั้วลบ นะครับขั้วลบ แล้วก็ไปเชื่อมต่อกับ พินที่เป็น ขากาวนะครับคือขาขั้วลบของตัวบอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์ เราสามารถโยง สายนะครับโยงสายจำลองเข้าไปที่บอร์ดได้เลยนะครับแล้วก็ปรับแต่งให้ความสวยงาม ต่อมานะครับเรา เลือก หรือสามารถเปลี่ยนสีนะครับสีการ เชื่อมต่อ ที่ ขั้วแอโนดของตัว LED เข้าที่อุปกรณ์ ขา pin ที่เราจะต่อใช้งานนะครับโดยในตัวอย่างนี้ก็คือเลือก pin 13 pin 12 pin 11 ในการทดสอบการใช้งาน ในการโปรแกรมไฟกระพริบนะครับ เมื่อเราต่อเสร็จแล้วนะครับเรามาดูที่โค้ดนะครับ ก็จะเป็นฟังก์ชันการเขียนโปรแกรม ในพื้นฐานนะครับผมขอ ใช้ลักษณะการเขียนโปรแกรมแบบ text นะครับ เราก็สามารถเลือกเข้าไปแล้วก็ continue นะครับอันนี้เป็นโปรแกรมพื้นฐานที่ตัวโปรแกรมให้มาอยู่แล้วนะครับแต่เพื่อให้เราเข้าใจการใช้งานในการเขียนโปรแกรม มากขึ้นนะครับ เราสามารถ เริ่มต้นนะครับได้ จาก การเขียนโปรแกรมดังนี้นะครับ อันดับแรกนะครับก็จะเป็นการประกาศตัวแปร int นะครับ การประกาศตัวแปร int ก็จะเป็นตัวแปรที่ใช้เพื่อเก็บข้อมูล โดย int ก็จะเป็นชนิดข้อมูลพื้นฐานที่พบในภาษา C ภาษา C++ นะครับต่อมาก็จะเป็นการประกาศตัวแปรไว้ใน int นะครับตัวแปรนี้ก็จะใช้ใน ที่เป็นตัวแปร animation speed นะครับ animation speed ก็คือสามารถปรับ ความเร็ว การ เคลื่อนไหวหรือ ไฟกระพริบนะครับ ติดดับเราก็สามารถเลือก ที่ฟังก์ชันนี้ได้นะครับ แล้วก็พิมพ์ไปเลยนะครับ animation speed เท่ากับ 0 0 นี่ 0 ไม่ใช่คำสั่งหรือสัญลักษณ์ที่มีความหมาย นะครับ อาจจะเป็นความหมาย เท่ากับซึ่ง ใช้แสดงความเท่าเทียมหรือการกำหนดค่า ต่อมานะครับ ในส่วนต่อมาก็คือเป็น void setup void setup ก็จะเป็นฟังก์ชันที่ใช้ใน Arduino นะที่ใช้สำหรับการกำหนดค่าเริ่มต้น หรือการตั้งค่าต่างๆ ในโปรแกรม ที่เขียนนะครับคือเป็นการประกาศตัวแปร pin mode 13 คือเราใช้ขา 13 12 11 นะครับ แล้วก็เป็น output คือแสดงผลเป็น output นะครับ ต่อมา void loop นะครับ ก็คือในส่วนของการทำให้ฟังก์ชันนี้นะครับทำงาน วนต่อเนื่องตลอดเวลานะครับทำให้ไฟ ในแสดงลักษณะที่เป็น ติดดับก็คือ on off นะครับ ต่อมาเราก็นำตัวแปรที่ประกาศไว้นะครับ ก็เป็น animation speed เราตั้งไว้ 500 นะครับ 500 ก็คือเป็น หน่วยของเวลานะครับ คือ 500 millisec หรือ 0.5 วินาทีนะครับ ในการเปิดปิดหลอด LED แต่ละครั้งนะครับ ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของ Digital Write นะครับ ขา 13 กับขา 12 11 ซึ่งในส่วนของ Digital Write ก็จะเป็นหน้าที่กำหนดสถานะของขาให้ทำงานเพื่อควบคุมการทำงานของอุปกรณ์ภายนอก สั่ง High Low ก็คือเป็น Logic 1 Logic 0 นะครับ เรา ก็จะได้โปรแกรม ออกมาในลักษณะนี้นะครับ และต่อมาในส่วนของ delay นะครับ แล้วก็ เราเลือกฟังก์ชันที่เป็น animation speed มาใช้งานนะครับ ก็คือ หน่วงเวลาในแต่ละสถานะนะครับที่เป็น high กับ low นะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าตานะครับ ในการใช้คำสั่งโปรแกรมเพื่อควบคุมบอร์ด ไมโครคอนโทรลเลอร์ สั่งให้ output ทำงานนะครับ output ก็คือเป็นหลอด LED ติด ดับติดดับ ต่อมานะครับเราสามารถ เปลี่ยน การแสดงผลให้เร็วขึ้นนะครับ ในตัวอย่างผมจะปรับ เป็น 200 นะครับ200 ซึ่งในการปรับแต่ละครั้งนะครับให้เรา stop ก่อนนะครับ stop แล้วก็แก้ไข โค้ด ต่อมาเมื่อเราแก้ไขเสร็จเราก็ กดคำว่า start simulation นะครับใหม่เราก็จะแสดง ในลักษณะนี้นะครับ ก็แสดงผลเร็วขึ้น อันนี้ก็เป็นซอฟต์แวร์ตัวอย่างนะครับหนึ่งที่เราสามารถนำไป จำลองวงจรอิเล็กทรอนิกส์ได้
สำหรับ part ที่ 2 ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ EP หน้า part ที่ 3 นะครับ ก็จะเป็นการประยุกต์ใช้งานโปรแกรมสำหรับควบคุมการเปิดปิดหลอดไฟด้วยความเข้มแสง พบกันใหม่ครับผม